ประยุทธ์หารือผู้นำเอเปกร่วมมือฟื้นฟูเศรษฐกิจการประชุมผู้นำความร่วมมือเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะได้เสนอเวทีผู้นำเอเปกพิจารณาในหลายประเด็นโดยเฉพาะร่างเอกสาร Bangkok Goals on บี ซี จี Economy ที่จะเป็นแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเอเปกโดยกำหนดเป้าหมาย สี่ ระดับคือ หนึ่ง จัดการปัญหาสภาพภูมิอากาศ Carbon Neutrality Net Zero สอง การค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน สาม การจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืน และ สี่ การลดและจัดการของเสียค่ะ นอกจากนี้จะมีการเสนอวาระต่อผู้นำดังนี้ หนึ่ง การอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุน โดยจะผลักดันเขตการค้าเสรีเอเปกหรือ เอฟ ที เอ เอ พี ค่ะ สอง การฟื้นฟูความเชื่อมโยง การเดินทาง การท่องเที่ยวหลังโควิด ซึ่งครอบคลุมการส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกปลอดภัย และการยอมรับใบรับรองวัคซีนร่วม สาม การส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืน ซึ่งจะเสนอให้มีการขับเคลื่อน บี ซี จี สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการเตรียมเสนอต่อเวทีระดับรัฐมนตรีเอเปกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานร่วมกันค่ะทั้งนี้เมื่อได้ข้อสรุปจากเวทีที่ประชุมรัฐมนตรีเอเปกก็จะเสนอต่อเวทีผู้นำเอเปกในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนซึ่งทำให้การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสจะต้องหารือรายละเอียดเพื่อนำไปสู่การเจรจาการลดภาษีระหว่างกลุ่มเอเปกเป็นรายสินค้าได้มากขึ้นจึงหวังช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตหลายมิติเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของไทยในระยะยาวค่ะ